เดี๋ยวมันก็สิขึ้น ทีมงานแล้วตั้งเวทีค่ะ
เริ่มลงมือแล้วครับ แดดเริ่ม เย็นแล้ว โอ้ตอนเที่ยงบ่ไหวพี่น้องฮ้อนไหลาย นี่ขนาดแดดบ่ายสามเลยครับ ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวครับเสร็จครับ ผู้ใดเคยอยู่ ตำแหน่งใดก็ต้องอยู่ตำแหน่งนั้น เพื่อความชำนาญและก็ความรวดเร็วครับ ใครอยู่ตั้งนั่งร้านใครอยู่ประกอบนั่งร้านก็ประกอบ อย่างเดียว ใครอยู่ขาเวทีก็อยู่ปรับอยู่ตั้งอย่างเดียว แต่ทุกคนเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างครับทุกคนต้องปีนนั่งร้านเป็น ฮอดมือเอาไปฮอด งานไก่ฮอดเฝ้า ก็ต้องตั้งช่วยกันให้ได้ หรือคนใดล้าคนใดขาดคนใดป่วย ทุกแผนกต้องเฮ็ดแทนกันได้เบิด นี่แผนกวางเหล็กกาดกระทะวางอย่างเดียวครับ ทางนี้ก็เสร็จแล้วครับล้ออีกสองสั้นล้อถ้ายื่นกันมอง วางไม้อัดเสร็จแล้ว
แรกแหกหมาน ติดตามไปเลยค่ะมาเลยมาน้อง
อ่าเจ๊ก่อน
มือเลขมือแรกแหกหมานทีมบ่หลับบ่นอนซอยกดติดตามไปเลยค่ะทีมบ่หลับบ่นอน รับเพลิน Official ค่ะ บ่หลับบ่นอนรับเพลิน Official ค่ะมือแรกแหกหมานพนาเพลินไทยเริ่มไทยมานี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะเด้อกำลังลงเวทีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับเจ๊ก่อนครับ
จ้า
ผู้ประกอบกับประกอบ ไปซ่อมบำรุงกะซ่อมไปครับ เพราะว่าเราบ่มีโอกาสได้เข้าบ้าน ก็ต้องเฮ็ดไปพร้อมซ่อมไปพร้อม เดี๋ยวคลิปแรกแหกหมานเดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมอี พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งที่ พี่น้องบ่ค่อยได้เห็นกัน มุมสูงๆของเวที การเฮ็ดงานติดตั้งไฟติดตั้งหยังครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่ง จั่งใดครับฝากกดติดตามช่องใหม่นะเด้อครับบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพา เลี้ยงไม้อัดให้ลูกน้องก่อน เป็นแนวเป็นนั่นเป็นทางไปก่อน ครับผมขอบคุณครับ